ตุ้ง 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 ตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้ง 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 ตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้ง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  เขานั้นมันบันดาเราทำไมว่า ด่าเอาด่าเอาด่าเอาอยู่นั่นแหละ ด่าเอามันไม่ดีนะเธอ ถ้าสมมติวันหนึ่งเธอโดนแบนขึ้นมา เธออาจจะเสียใจ ถ้าเธอมาด่ากันแบบนี้ และพอเราลงคลิปประจานเธอ แล้วเธอไม่รู้ เธอทำเป็นไม่รู้ แล้วฉันก็แบบ เธอไม่เชื่อ แต่เธอจะรู้สึกนะ <laughs> แหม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  เธอไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้ อะ อะไรนะ เธอทำเป็นไม่รู้หรอ <laughs> น่าสมเพชที่สุด จบแล้วค่ะ ก็อันนี้ก็ เตือนเอาไว้นะคะ ถ้าใครทำแบบนี้กับเรานะคะ ร้องเพลงนี้ลงในยูทูบแน่เลยคอยดู